อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มาแกะไข่มุกให้ดูกันนะครับ เป็นไข่มุกแท้นะครับ วันนี้จะมาแกะให้ดูกันนะครับ จากหอยนะครับ อันนี้นะชิ้นนี้นะครับที่เราจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้เขาเก็บมาตอนที่น้องตาเล็กนะครับ น่าจะเม็ดไม่ใหญ่นะครับ ที่อยู่ในมุกนะครับ อันนี้เป็นหอยกราบนะครับ เป็นหอยกราบนะครับ มุกมุกนะครับ เป็นอัญมณีชนิดเดียวนะครับ ที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ ผมจะ มาอธิบายนะครับ ให้ฟังนะครับ ว่าประเภทของมันมีอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เมื่อวันหลังจะ มาอธิบายให้ฟังนะครับ วันนี้จะแกะให้ชมก่อนนะครับ เป็นหอยกาบนะครับ อันนี้ ชิ้นนี้เป็นหอยกาบ เดี๋ยวผมขอยกอันนี้ออกก่อนนะครับ เป็นหอยกาบนะครับ อันนี้ ชิ้นนี้เป็นหอยกาบ เลื่อนมานิดนึง เราจะแกะให้ดูกันนะครับ เป็นหอยกาบ วันหลังเราจะมา บอกให้ฟังนะครับ ว่ามุกเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ วันนี้จะแกะให้ชมก่อนนะครับ เป็นหอยกาบนะครับ โอเค มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ เมื่อกี้ให้ดูตัวอย่างนะครับ ที่เอามาตั้งให้ดูนะครับ เป็น หลากหลายนะครับ สายพันธุ์นะครับ แล้วก็ มี แบบ สีที่ว่าคนละสีกันนะครับ อันนี้เป็นหอยกาบนะครับ ชิ้นนี้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ว่ามุก ชิ้นนี้นะครับ เป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอตั้งก่อนแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ น้องนะครับ ถูกเก็บมาตอนที่มันยังเล็กอยู่นะครับ เม็ดอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมขอ เอามีดแป๊บนึงนะครับ ในการแกะน้อง โอเค เรามาทำการแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับ หอยกาบ ชมกันนะครับ ไม่ได้แกะให้ชมนานแล้วนะครับ วันนี้จะมาแกะให้ชมกัน ไม่ได้แกะให้ชมนานแล้ว โอเค น่าจะแตกนะครับ นี่เนื้อ โอ้ยังแข็งอยู่นะครับ แป๊บนึงนะครับ อืมแตกแล้วนะครับ มันมีเยื่ออยู่นะครับ มันเลยเปิดออกยากนะครับ อ่า เห็นหรือยังครับ ด้านในครับ อ๋อ เห็นมุกแล้วนะครับ ผมเห็นมุกแล้ว มีใครเห็นหรือยัง ไม่รู้มุกจะเป็นหรอ อ่า นั่นนะครับ มุกอยู่ในเนื้อหอยนะครับ เห็นหรือยังครับ ด้านในนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเป็นสีอะไรนะครับ กำลังจะเปิดดู เนื้อน้องเขานะครับ อือหือ ติดไส้แล้ว แตกแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อือหือ ออกมาเลยครับ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมกรีดเนื้อน้องเขาออกมาเลยนะครับ ไอ้เนื้อมันครับ น่าจะยังกินได้มั้ง อืม อันนี้เป็นเนื้อหอยแล้วก็มุกนะครับ ที่อยู่ด้านใน น้องออกสี พีชพีชนะครับ น่าจะพีชนะครับ ตอนที่ผมเอามีดกรีดนะครับ มันหลุดออกมาเลยนะครับ มันนี้นะครับ มันไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะน้องโดนเก็บมาตอนที่มันยังเล็กอยู่นะครับ อืม นี่นะครับ มันประมาณนี้นะครับ มีร่องรอยธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ เพราะมันเป็นมุกธรรมชาตินะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแสง ขอดูอีกทีนะครับว่ามันเป็นสีอะไร ลัตเตอร์ไม่ค่อยเงามากนะครับ แต่ก็เป็นมุกแท้นะครับ น่าจะเป็นออก สีขาวนะครับ เม็ดนี้ขาวขาวอมเหลือง แล้วก็นะครับ ขอรีไฟก่อน อ่า เม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ากี่มิลนะครับ ไม่ไม่ได้สวยมากและขออภัยด้วยนะครับ เล็บดำหน่อย อ่า แบบนี้นะครับ ประมาณผมว่า ห้าหกมิลนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดดู อันนี้เป็นมุกแท้นะครับ หกมิลเจ็ดมิลนะครับ เม็ดนี้อยู่ประมาณหกมิลเจ็ดมิล อืม หกมิล หกมิลนิดๆนะครับ อยู่ที่มุมมันนะครับ อืม ประมาณนั้นครับ เม็ดนี้ เล็กๆเลยนะครับ มีร่องรอยธรรมชาตินิดหน่อย ถือว่าสวยอยู่ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ให้ชมเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาแกะให้ดูอีกนะ พร้อมอธิบายนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มุก สวยๆนะครับเม็ดนี้ โอเค น้องอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เมื่อกี้น้องอยู่ในเนื้อมันนะครับ พอกรีดมันจะหล่นออกมา โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ